ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เมื่อวานนะครับผมเห็นดราม่า ที่ว่ารัฐบาลลาวนะครับเขาไล่ไม่ให้ ยูทูบเบอร์ของคนลาวนะครับ ทำข่าวอะไรเกี่ยวกับ ไทยลาวนะครับ มันว่า เป็นการเปรียบเทียบกันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ พอพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับว่ามันก็ผมก็คิดว่า มันก็จะไม่มีคนลาวคนไหนนะครับที่จะกล้านำเสนอเรื่องเงิน เรื่องเงินเฟ้อของลาวนะครับ แต่นะครับมันก็ยังไม่จบนะครับ คือตอนนี้เหมือนกับว่า รัฐบาลลาวพยายามที่จะปิดข่าวนะครับ ปิดหูปิดตาปิดข่าวนะครับเรื่องนี้ นะครับเอ่อปิดไม่ให้คนเนี่ย พูดคุยกันนะครับ ต่อแล้ว นะครับแต่ทีนี้ว่าในเมื่อปัญหามันไม่จบถูกไหมครับ ปัญหามันไม่จบ เงินนะครับเงินกีบค่าเงินมันไม่มันไม่ดีขึ้น มันมีแต่ ตกลงไปเรื่อยๆอ่อนค่าลงเรื่อยๆการอ่อนค่าดูจากอะไรดูจากสินค้า ที่มันแพงขึ้น นะครับสินค้าไทยที่อยู่ในลาว ที่มันแพงมันไม่ใช่เพราะสินค้าแพง นะครับ สินค้ามันก็เท่าเดิม นะครับ แต่มันแพงที่มาสาเหตุที่มันแพงเนี่ย เพราะค่าเงินมันอ่อนลงพอมันอ่อนลงมันก็ กลายเป็นว่า เหมือนของแพงขึ้นนะครับพี่น้องคนลาวอาจจะคิดว่าเออ พอ อาทิตย์ที่แล้วซื้อซื้อของใน ในราคานี้ถูกไหมครับแล้วมา แล้วมาอาทิตย์นี้หรือวันสองวันเนี่ย พอไปซื้อของเอ๊ะ จากที่เคยซื้อ สมมติห้าสิบก็ไปซื้อห้าสิบห้าหรือหกสิบถูกไหมครับ ก็เลยคิดว่าเอ้ยของไทยมันแพงขึ้นที่จริง มันไม่ใช่นะครับ ทีนี้ว่า ปัญหาหลักๆของมันนะครับ ที่มันยังคาราคาซังเนี่ยก็คือว่า หนึ่งเขาจะแก้เงินเฟ้อยังไงนะครับ เขาจะแก้ค่าเงินกีบอ่อนค่าลงยังไง สองนะครับว่า เขาจะทำยังไงนะครับให้ เงินกีบเนี่ย ใช้สกุลเดียวอยู่ในประเทศลาว นะครับ คือจะทำยังไงให้เงินให้เงินให้เงินต่างชาตินี่ให้มันเข้าไปอยู่ในระบบให้หมด นะครับ นี่ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดตอนนี้นะครับถ้าฟังจาก หลายๆสื่อหลายช่องหลายๆคน นะครับคนลาวที่ออกออกมาพูดอย่างล่าสุดนะครับก็มีเนี่ย
มีหลายห้านค้าที่ออกมาสู้นโยบายแบบนี้ แสดงเจตจำนงแนวนี้ก็เซิมเซย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปได้ยากเพราะเขาเป็นเพียงแต่ประชาชนคนตาดำๆบ่มีสิทธิ์ที่จะแก้ไขอย่างใดนะ มันมีห่างเสียงแตกกันออกเป็นสองฝ่ายเนาะ ฝ่ายหนึ่งใส่ทฤษฎีเอื้ออำนวยให้แก่นายทุน ก็คือบอกว่า เพื่อเปิดกว้างให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในลาวเพื่ออำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวก็เลยเปิดเสรีให้กับนักท่องเที่ยวสามารถใช้จ่ายเงินตราของตัวเองที่นำเข้ามาได้แบบเสรี อีกห่างเสียงหนึงก็บอกว่า นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในลาวล้วนแล้วแต่ผ่านด่านอยู่แล้วควรแลกเงินเป็นเป็นเงินกีบจึงค่อยเข้ามาเที่ยวในประเทศก็ได้คือกัน โดยอิงใส่อัตราแลกเปลี่ยนของธนาคาร แล้วบัดนี้ห้างห้านที่สู้นโยบายว่าฮับแต่เงินกีบบ่ฮับเงินตาถ้าบาทเด้ผัดไล่ สองแสนห้าหมื่น คันโดลาไล่แปดแสน พวกเจ้ากำลังกลายเป็นคนที่ฉวยโอกาสอยู่เนาะคอยสิบอกให้ เห็นมันเป็นเรื่องตลกบอ สมมุติพวกเจ้าได้บาทมาราคา สองแสนห้าหมื่น พวกเจ้าเอาไปจ่ายเด้ พวกเจ้าสิไล่เลียด สองแสนห้าหมื่น บอ ถ้าหากว่าพวกเจ้าไล่เลียด สองแสนห้าหมื่น ห้านค้าที่หับจากพวกเจ้าไป เขาจะไล่เลียด สองแสนห้าหมื่น บอหรือเขาจะเอาไปปั้นราคาตืม อันนี้นะ อันนี้ค่อยฝากไว้ให้คิดเนาะ ทฤษฎี การเอื้ออำนวยแก่กับนายทุนมันก็มีเนาะค่อยเห็น ติ๊กต็อก ซองหนึ่งเพิ่นออกมาบอกว่าถ้าหากว่ายกเลิกห้างแลกเปลี่ยนเงินตรา ถ้าหากว่ายกเลิกการใช้เงินตราภายในลาว มันจะเฮ็ดให้ความยุ่งยากกับนักท่องเที่ยวเพิ่มหลายขึ้นและมันจะเฮ็ดให้อัตราการต้องการความต้องการเงินตราต่างประเทศนี่เพิ่มขึ้นจะเฮ็ดให้เงินยิ่งเฟ้อเนาะ ถ้าหากว่า เฮายุติการใช้เงินตราต่างประเทศในลาวใช้เพียงแต่เงินกีบ มันก็เป็นไปได้อยู่แล้วถ้าหากว่านักท่องเที่ยวเข้ามาในสถานที่ประเทศลาวเนาะล้วนแล้วแต่ผ่านด่านเพราะฉะนั้นแล้ว อยู่ด่านก็มีธนาคารธนาคารก็สามารถแลกเปลี่ยนเงินตราให้กลายเป็นเงินกีบได้ในอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารเพราะฉะนั้นแล้ว ทฤษฎีเอื้ออำนวยแก่กับนายทุนนี่นะ ค่อยคิดว่าเป็นทฤษฎีที่ว่าเห็นแก่โตขนาดเนาะ เพราะ การแลกเปลี่ยนเงินตรา ควรแลกอยู่ธนาคารแล้วธนาคารก็ควรเปิดกว้างให้กับประชาชนผู้ที่ต้องการแลกเปลี่ยนเงินตราหันเนาะ ควรเปิดกว้างให้กับประชาชนที่ว่าถือเงินกีบไปขอแลกเปลี่ยนเงินตราหันเพื่อนำเงินตราไปซื้อสินค้าอยู่ต่างประเทศมาขาย บ่แม่นสิเฮ็ดแบบว่า ค่อยถือบัญชีเงินฝากเป็นเงินตราต่างประเทศไปถอนธนาคารประถอนให้ค่อย บ่ว่าจะเอาเท่าไหร่ธนาคารให้ค่อยได้ แต่เวลาที่ค่อยถือเงินกีบไป ธนาคารผัดบอกว่าบ่มีให้อันนี้ก็บ่ได้คือกันเนาะ ค่อยคิดว่าธนาคารควรเปิดกว้างหลายบ่ ควรออกมาแก้ไขซอยกันบ่เนาะ อันนี้พวกเจ้าคิดเห็นแนวใด
นะครับ ไอ้ที่เขาพูดเนี่ย นะครับเขาจะเน้นไปที่ว่าเออ เรื่อง จะเอาเงินเข้าระบบหรือ จะให้คนต่างชาติที่เข้าไปลาวเนี่ย นะครับ จะต้องใช้เงินกีบ นะครับมันก็มีเสียงแตกอีกใช่ไหมที่เขาบอกว่า ถ้าให้คน ต่างชาติเนี่ย ใช้เงินได้อย่างเสรีนะครับก็คือโดยที่ไม่ต้องแลกเงินมันก็เหมือนกับเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจะได้เข้าไปนะครับเพราะว่า มันไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรนะครับ ก็เอาเงินเข้าไปก็ใช้ได้เลย นะครับเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว นะครับแต่ปัญหาหลักคือเขาอยากให้ ลาวทุกคนเนี่ยครับ ใช้แต่เงินกีบคนในประเทศลาวทุกคนใช้แต่เงินกีบอย่างเดียวไม่ใช้เงินสกุลอื่น นะครับ นี่คือความต้องการของพี่น้องประชาชน แต่ สิ่งที่รัฐบาลลาว ทำคือ ประกาศใช้เงินหยวนและประกาศใช้เงินดอง สิ่งที่ประชาชนต้องการ อยากจะให้มีแต่เงินกีบ แต่รัฐบาลทำ นะครับประกาศใช้เงินหยวนเงินดอง เพราะว่าอะไร ก็ไปเป็นหนี้เขา ถูกไหมครับไปเป็นหนี้จีน ก็เหมือนตกเป็นเบี้ยล่าง นะครับผมไม่รู้ว่าได้ไปกู้เวียดนามไหม ถึงไม่ได้ไปกู้แต่ เขาสอนกันเขาบอกกันอยู่แล้วว่า ลาวกับเวียดนามคือบ้านพี่เมืองน้อง ฉะนั้นพี่น้องกันก็คือ ให้ใช้เงินดองได้ นะครับ เห็นไหมฮะว่า สิ่งที่คนลาวต้องการกับสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยมันสวนทางมันคนละอย่าง แต่สมมติว่านะครับ นี่ครับว่าผมเลยมาตั้ง ผมเลยพอ ฟังฟังดูนะครับ พอผม ฟังฟังไปมาเนี่ย คนนั้นพูดบ้างคนนี้พูดบ้าง ผมว่า มันจะเข้าทฤษฎี งูกินหาง นะครับ ลาวตอนนี้กำลังเข้าสู่ในคือแบบปัญหาโลกแตก นะครับ อันดับแรกที่ผมพูดพูดเมื่อกี้ว่า สิ่งที่ประชาชนต้องการ อย่างหนึ่ง รัฐบาลลาวก็ทำอีกอย่างหนึ่ง เห็นไหมฮะคือ มันสวนทางกัน แล้วทีนี้สมมตินะ สมมติว่า มีการทำนะครับ สมมติคน คนในลาวเนี่ย ทุกคนนะครับ ทั้งประเทศเลยนะครับ คนที่ถือเงินบาทเนี่ย เอาไปแลกที่ที่ธนาคารให้หมด เพื่อ เอาเงินบาทเข้าไปไว้อยู่ในธนาคาร แล้วเอาเงินกีบออกมาใช้ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือที่จะตามมา คนรวยครับ คนรวยในลาว ผมไม่รู้ว่ามีกี่คน ผมไม่รู้ว่ามีเงินเท่าไหร่ เงินกีบที่รัฐบาลจะให้คนลาวแลกพอไหม อันนี้ไม่ได้สำคัญมาก แต่ที่สำคัญมากคือคนรวยจะยอมไหม ถูกไหมครับ เขาถือเงินบาท วันนี้นะครับเขารวยอยู่พันล้าน พันล้านบาทนะนี่คือพูดถึงว่าเขาถือเงินเฉยๆไม่ได้พูดถึงว่าเขาเอาเงินไปลงทุน อยู่พันล้าน ผ่านไปสามเดือนเขาก็ยัง รวย อยู่พันล้าน ตามเรทไทย เผลอๆถ้าเงินไทยขึ้น เขาก็จะมีกำไรอีก ถ้าลดก็ลดนิดๆหน่อยๆคือ เขามีแต่ได้กะเสมอตัว นะครับ แต่ถ้าคนรวย ยอมเอาเงินบาทที่ถืออยู่เอามาแลก ผ่านไปหนึ่งเดือนเขาขาดทุนยับเลยนะ คนรวยจะยอมไหม นะครับ แล้วอีกต่อมาคือ ตัดคนรวยออกไป ตัดคนรวยไปนะครับ แล้วคนลาวทุกคนเนี่ยที่ถือเงินบาท เอาไปแลกนะครับ ไปแลกกับธนาคาร เพราะมันก็มีใช่ไหมว่าหลายคนก็บอกว่า บางครั้ง คนน่ะ เอาเงินไปแลกที่ธนาคาร ธนาคารก็ไม่มีให้ ไม่มีให้หรือไม่ให้แลกไม่รู้แต่นะครับว่า พอแลกไปแลกมาเนี่ย สมมติว่าถ้าเกิดว่า คนเนี่ยเอาเงิน นะครับเงินบาทเนี่ย ไปแลกเงินกีบถูกไหม เอาไปแลกเงินกีบนะครับที่ธนาคาร โอเคเงินอยู่กับพี่น้องประชาชนไม่มีอันนี้คือตัดคนรวยออกนะครับ ใช่ไหมทีนี้ เวลาที่ พ่อค้าแม่ค้า เขาต้องการเงินบาท เพื่อที่จะเอาไปซื้อในประเทศไทย นะครับ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ย มันจะกี่ร้อยล้าน กี่พันล้าน ไม่รู้ อันนี้คือผมเปรียบเทียบครับ เพราะคนทั้งประเทศนะครับ ใช้ทั้งประเทศ มันต้องเดือนเดือนหนึ่งอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นหลักสิบล้านถูกไหม แล้วทีนี้ว่าแลกทุกเดือนทุกเดือน เงินบาทที่รัฐบาลถืออยู่ มันก็จะหมดถูกไหมครับ เพราะประชาชนน่ะนะแม่เนี่ยเอาไปแลกหมดแล้ว รัฐบาลก็ถือไว้อยู่ก้อนหนึ่งถูกไหม มีเงินบาทนะครับ อยู่ก้อนหนึ่ง แล้วประชาชนมาแลกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเพื่อมาซื้อของที่ประเทศไทยถูกไหม พอแลกจากธนาคารลาวถูกไหมครับ แล้วเอาเงินบาทเนี้ยที่แลกจากธนาคารลาวเนี่ยเอามาซื้อของที่ไทย เงินบาทมันจะลดนะครับ เงินบาทที่ธนาคารลาวจะลดลงทุกเดือนทุกวัน และพอลดลงมาปุ๊บเงินบาทนี้มันไม่ได้กลับเข้ามาที่ธนาคารลาวนะ พอแลกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะมาที่ประเทศไทยถูกไหม เห็นไหมครับ พี่น้องภาพเริ่มชัดหรือยัง แลกทุกเดือนเงินบาทที่อยู่ธนาคารลาวก็พร่องลงเรื่อยๆลดลงลดลงลดลง แล้วออกลดแล้วมาหาไทยมาหาไทย สุดท้ายธนาคารลาวก็จะไม่มีเงินบาทให้ถือนะครับ สมมติว่าผ่านไปอ่าสองปีสามปีสิบปีห้าปีไม่รู้นะครับ และถ้าเงินบาทหมดธนาคารนะครับ แต่ประชาชนต้องการเงินบาทเพื่อเอามาซื้อของที่ประเทศไทย ประชาชนไม่ได้ถือเงินบาทถูกไหมเพราะไม่มีถูกไหมเขาไม่ให้ถืออ้าวสมมติว่ารัฐบาลเราตั้งมาเลยว่า ใครถือเงินบาทผิดกฎหมาย จะต้องถูกดำเนินคดีถูกไหมครับ ถ้าเกิดจะถ้าเกิดจะเอาจริงเอาจังนะนะครับ แล้วทีนี้ว่าแลกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเงินหมด จะทำยังไง คนลาวจะทำยังไงครับ จะเอาเงินกีบน่ะแลกมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ไปขายที่ลาวขายได้เงินกีบถูกไหมแล้วจะเอาเงินกีบมาแลกเอามาซื้อของที่ฝั่งไทยก็ไม่ได้ ฝั่งไทยก็ไม่เอา เอาไปแลกที่คลังธนาคาร ธนาคารก็ไม่มีให้แลกเพราะคุณแลกไปทุกวันจนหมดแล้ว นี่ไงครับผมถึงบอกว่ามันเป็นทฤษฎีงูงูกินหาง มันเป็นปัญหาโลกแตกของลาวนะครับ มันเป็นมันเป็นปัญหาโลกแตก แต่ทางที่ดีนะครับ ทางที่ดีนะ ที่เหมาะสมที่สุด ที่ลาวจะไม่เจ็บตัว ลาวจะมีแต่ได้กับได้ ถ้าเสียคือเสียความรู้สึกบ้าง นะครับ รู้ ว่า มีหลายคนนะครับคนลาวที่ไม่ชอบไทย นะครับ แต่ถ้ายอมรับความจริงได้ คนประเทศลาวก็จะรอด คือ ประกาศใช้เงินบาทให้เป็นทางการ ให้เป็นเงินสกุลหลักของเรา นะครับ อันนี้คือที่อันนี้คือสิ่งที่เหมาะสมที่สุด เพราะว่าอะไร คนลาว ชีวิตประจำวันมันไม่ต่างกับไทยเลย มันเหมือนไทยทุกอย่าง ฟังเพลง เหมือนไทย ดูโทรทัศน์ก็ช่องเดียวกันกับคนไทยคนไทยก็นั่งนั่งดูช่องสามละครคนลาวก็นั่งดูนั่งดูพร้อมๆกันเลย คนลาวทำอาหารใส่ผงชูรสผงนัวคนไทยก็ใส่ใส่รสดีคนลาวก็ใส่ นะครับน้ำปลาคนลาวก็ใส่ น้ำมันหอยลาวไทยทำเหมือนกันเหมือนเป็นไทยทั้งด้านทั้งแท่งเลยผมบอกให้ ไม่ต่างกับไทยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของไทย แต่สิ่งที่มันปิดกั้นคือระบอบการปกครอง กับทัศนคติ ที่สร้างขึ้นมานะครับที่สร้างขึ้นมาปิดเป็นกำแพงกั้นระหว่างคนลาวกับคนไทย นะครับ ที่เขาสร้างขึ้นมาเพราะว่าอะไร เขาไม่อยากให้โลกคอมมิวนิสต์เนี่ย คนประชาชนที่อยู่ในโลกคอมมิวนิสต์ของเขาเนี่ยมา รับรู้ โลกของประชาธิปไตย โลกประชาธิปไตยมันเปิดกว้าง นะครับเปิดกว้างเปิดให้คนได้เรียนรู้ เปิดให้คนมีความรู้ถ้าประชาชนของคอมมิวนิสต์ มารู้มาก ก็จะไปต่อต้านเขา เขาก็จะกดขี่ปกครองไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เขากลัว นะครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวกลัว คนลาวตอนนี้ขาดแค่ความสามัคคีขาดที่แค่ความกล้าคนกล้ามีแล้วนะครับแต่ มีแค่คนเดียว ขาดแค่ความสามัคคีนะครับ อันนี้นะครับว่าโอเค ผมตัดไป นะครับเดี๋ยวมันจะเป็นการเหมือนเป็นการไปยุนะครับ นะ แต่มีวิธีการเดียวที่เราจะรอดนะ คือจะต้องประกาศใช้เงินบาทเป็นเงินสกุลหลัก นะครับ คนไทยถือนะครับถือเงินเนี่ยนะครับคนไทยถือเงินเนี่ย ค่าเงินไทยตอนเนี้ยเท่าไหร่ที่ลาวก็เท่านั้น นะครับ ลาวไทยเนี่ย นะครับไปมากันเนี่ยไม่ต้องไปแลกอะไรทั้งสิ้นเลย ไทยไปลาวลาวมาไทยไม่ต้องไปแลกเงิน คนลาวข้ามมาประเทศไทยไม่ต้องไปแลกเพราะถือเงินบาทอยู่แล้วถูกไหม เห็นไหมครับ มันจะเกิดผลดีกับลาว นะครับในเรื่อง การแก้ไข ปัญหา นะครับ แต่มันจะเสียเรื่องความรู้สึก ที่ว่าเออตัวเองก็อยากจะ มีแบบเป็นตัวของตนเองนะครับอยากจะมีความภาคภูมิใจ แต่ นะครับ ถ้า ถ้ารับไม่ได้คือการประกาศใช้เงินบาทนะ คุณก็จะต้องเสียใจในสิ่งที่คุณอยากภูมิใจ เพราะว่า เงินกีบมันจะอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะแนวโน้มตอนนี้ มันไม่มีทางที่รัฐบาลลาวจะแก้ได้ นะครับ องค์ประกอบหลายอย่างก็อย่างที่มีหลายสื่อหลายช่องนำเสนอ นะครับช่องหลักๆที่เป็นทางการของไทยก็นำเสนอ นะครับคนลาวหลายคนก็ก็พูด ช่องคนลาวที่อยู่ประเทศนอก เขาก็พูด เอาข้อมูลอะไรต่างๆมาพูด นะครับว่า เงินเฟ้อลาวเนี่ยมันเกิดจากอะไรยังไง นะครับ นี่ไง เพราะว่าไม่มีทางที่รัฐบาลลาวจะแก้ได้ ต่อให้ประธานประเทศออกมา บังคับ นะครับ ไปที่นายก ไม่มีข้อแม้จะต้องแก้ให้ได้ในหนึ่งเดือน คุณเป็นเทวดาเหรอ คุณมีมนต์วิเศษเหรอคุณจะเป่าได้ มันไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผู้นำประเทศก็ไม่มีความสามารถ คิดไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้แล้วโยน โยนขี้มาใส่นายก เพื่อให้พ้นตัวเองไงครับถูกไหม นี่แหละ หัวหน้าหลายๆหน่วยงานมักจะเป็นอย่างนี้ ตัวเองคิดไม่ได้หรอกถ้าตัวเองฉลาดพอตัวเองเก่งพอคิดขึ้นมาแล้วสั่งลงไป เวลามีปัญหาถูกไหมครับ มีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย สมมติว่า <coughs> ผมเป็นประธานประเทศนะสมมติครับสมมตินะ สมมติผมเป็นประธานประเทศปุ๊บผมคิดได้เลยด้วยถ้าเกิดผมเก่งนะถ้าเกิดผมเก่งปุ๊บโอเคเงินเฟ้อประเทศลาวตอนนี้ นะครับ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองหนึ่งสองสามสี่ท่านั้นผมสั่งนายกเลยนายกคุณไปแก้ซะ คุณไปแก้อย่างที่ผมบอกนะเนี่ยผมเป็นประธานประเทศนะหนึ่งนายกไปแก้หนึ่งสองสามสี่ นายกก็ไปแก้ไปทำตาม ทำตามเสร็จถูกไหมครับมันก็ดีขึ้น แต่ที่ประธานลงไปเนี่ยเหมือนผมเนี่ย ผมก็ซื่อบื้อเหมือนกันน่ะผมก็บื้อกูจะแก้ยังไงวะเนี่ยถูกไหมครับ ผมก็คิดไปได้ไปไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่าเออ การลด เป็นตำบลกระสุนตกเดี๋ยวประชาชนหรือสังคมโลก จะโจมตีมาที่ผมอ่ะ เอาเว้ยเพื่อลดแรงกดดัน ลด ลดแรงเป็นเป็นจุดที่รถเมล์จะเข้า โยนไปให้นายกซะ นายกรับเต็มๆแล้วทีนี้อ้าว ก็ในเมื่อประธานสั่งไปแล้วถูกไหมนายกจะต้องไปแก้ปัญหาถูกไหมครับนายกจะต้องไปคิดคิดคิดวิธีแก้ปัญหา เห็นไหมฮะ คือผมโยนโยนภาระออกออกจากตัวน่ะจริงๆอ่ะผมเนี่ย ผมเป็นประธานประเทศเนี่ย ผมหนีไม่ได้ผมเลี่ยงไม่ได้เลย นะครับ ผมเลี่ยงไม่ได้นายกไม่ใช่ผู้มีอำนาจสูงสุดแต่ประธานประเทศคือมีอำนาจสูงสุด คุณมีอำนาจสูงสุดคุณจะต้องมีมันสมองที่สูงที่สุดในประเทศถูกไหม ถ้าคุณโยนลงไปข้าง ก็เท่ากับว่า ระดับความคิดมันสมองคุณก็เทียบเท่ากันหรือด้อยกว่านายกถูกไหมครับ เนี่ย เป็นไงครับพี่น้องนะครับ ทฤษฎีงูกินหางครับ ทฤษฎีงูกินหาง คือแก้ยังไงมันก็วกกลับมาที่เดิม นะครับ เพราะลาวขาดปัจจัยพื้นฐาน ผลิตสินค้าเองไม่ได้ ถ้าลาวผลิตสินค้าเองได้ถูกไหมครับถ้าเกิดผลิตได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินบาท ผลิตสินค้าขึ้นมาถูกไหมครับผลิตผลิตผลิตสินค้าขึ้นมา ถูกไหมล่ะ อ่าผลิตขึ้นมาก็ใช้ในประเทศหมุนเหมือนกับประเทศไทยหมุนอยู่งี้ก็มันไม่จำเป็นมันก็จะลดการใช้จ่ายเงินต่างประเทศถูกไหมล่ะครับ มันไม่จำเป็นจะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปถือเงินต่างประเทศอยู่ในประเทศตัวเองแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดจะถือ ถือเงินกีบถูกไหมครับเงินประเทศตัวเองโอ้โห กำเงินไว้วันเนี้ย เฉพาะวันนี้ค่าเงินก็ตกอยู่แล้วถูกไหมครับก็ก็อ่อนอยู่แล้ว ก็ คิดระแวงแล้ว หาเอ้ยพรุ่งนี้จะลงเหลือเท่าไหร่วะมะรืนจะเหลือเท่าไหร่วะอีกสามวันวะจะเหลือเท่าไหร่อีกห้าวันจะเหลือเท่าไหร่ถูกไหม มันก็จะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย แม้แต่คนลาวก็ไม่มีความเชื่อมั่นในเงินตนเอง นะครับ ยังไม่มีความเชื่อมั่น เพราะในเมื่อมันตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆโอกาสที่มันจะเป็นศูนย์น่ะมันมีแน่นอนนะครับ แต่มันจะมันจะไวหรือมันจะช้านะครับ ถ้าไวไวขนาดไหน ถ้าช้าช้าขนาดไหนนะครับ ถือเงินเฉยๆลดลงลดลงลดลง โอ้ตายห่าเลย ถือเงินเก้ามาไปทุกบาทสิบบาทจะถือทำไมครับ ถือถูกไหมถ้าถ้าเกิดเป็นผมต่อให้ผมก็ไม่พูดนั่นคือเขาคิดอย่างชาญฉลาดเขาทำไง เพราะเขาทำมาแล้วไงครับว่า ประกาศใช้เงินบาท ถ้าเขาคิดเขามีถ้าแต่บีกันกูชาติลาวกูรักกูไม่แทบจะไม่ขนาดเขานะว่าเขายังเยอะเลยนะครับที่ทางทางจะประกาศเงินหลักไปเลยไม่งั้นก็โลกแตกอย่างนี้ โอเคครับพี่น้องพูดวันนี้พูดยาวหน่อย วันนี้ทั้งวันไม่ได้ลงก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ พี่น้องเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยแชร์นะครับ แล้วเวลาที่โคโฆษณามันขึ้น อย่างน้อยๆนะครับ พี่น้องขอหนึ่งโฆษณากั้นใจบ้างก็ยังนะครับ ขอตรงนี้ครับผมครับ ก็ขอขอบคุณมากๆที่ชมนะก็ขอสวัสดีครับ